แล้วคนบอกว่าทำอะไรรู้อยู่แก่ใจใช่ รู้อยู่แก่ใจ แล้วคืออะไรรู้ปะ อยากทำแรงกว่านั้นด้วย
การใช้คำพูดวาจาภาษากล่าวหา กลุ่มคนที่ว่าเป็นสลิ่มสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มที่ใช้คำพูดวาจาภาษาเหล่านั้นเป็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับเข้าองค์ประกอบความผิดแล้วนะฮะสำหรับกลุ่มองค์กรตอนนี้ก็มีการไปยื่นยุบพรรคการเมือง มีการให้ไปดำเนินคดีกับ กลุ่มแกนนำ ที่โดนศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้น่าติดตามนะครับว่าสุดท้ายปลายทาง กระเทยแคปกระเทยคนนี้ นะครับนาราคนนี้ จะรอดหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจและคงต่อเนื่องฮะนำเสนอมาตั้งแต่ยกแรก มาในยกที่สอง นะครับเรื่องที่ Lazada นะครับให้ กลุ่ม นารา แคลปกระเทยเนี่ยนะฮะก็มีการทำคลิป ขึ้นมาเพื่อโฆษณา Lazada แล้วก็หมิ่นเหม่เรื่องของสถาบันตอนนี้ก็ปรากฏว่า เจ้าตัวมีการเคลื่อนไหวโผล่ออกมาแทนที่ว่าจะสำนึกกลับบอกว่าจะทำหนักกว่าเดิม
แล้วคนบอกว่าทำอะไรรู้อยู่แก่ใจใช่ รู้อยู่แก่ใจ แล้วคืออะไรรู้ปะ อยากทำแรงกว่านั้นด้วย แต่สิ่งแต่สิ่งที่ไม่อยากทำแรงคืออะไรรู้ปะ ก็กลัวโดนจับเหมือนกัน สุดท้ายแล้วจะบอกว่านาราเหยียบย่ำหัวใจนารา ทำให้คนไทยเจ็บปวด คุณโยงไปเองว่าเขาคือใคร คุณสามารถโยงได้ว่าเขาเป็นหญิงเล็ก คุณสามารถโยงให้เขาเป็นใครก็ได้ ตามที่คุณด่าฉันแต่ตัวฉันเจ้าของรูปยังไม่ได้บอกเลยว่าเขาคือใคร เข้าใจใช่ไหมว่าดารายังไม่ได้บอกเลยว่าเขาคือใคร สุดท้ายแล้วคุณโยงเองว่าเป็นคนนู้นเป็นคนนี้เป็นคนนั้นแล้วมีสิทธิ์อะไรมาด่าฉัน อย่ามานั่งบอกว่าอีนาราบาปขอให้เข้าตัวเองนู่นนี่นั่นสุดท้ายที่พูดอ่ะอยากให้เขาเป็นคนนั้นอ่ะแช่งเขาเอง คุณแช่งในตัวเขาเอง ถูกปะ ผิดหวังกับนาราเพราะอะไรอ่ะก็เพราะคุณคิดเองไงคิดว่าคนนั้นเขาคือใคร และนาราก็ไม่มีเจตนาที่จะบอกว่า ฉันเอาคนนี้มาเป็นคนนี้ฉันไม่ได้บอกฉันก็บอกว่าหนูรัตหม่อมดิวหม่อมดิวก็คือหม่อมดิวหนูรัตก็คือหนูรัต คนเกิดมากัดลิ้นไม่ได้มีคนเดียวบนโลก คนเกิดมานั่งบนวีลแชร์ ก็ไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใส่ชุดไทยนั่งบนวีลแชร์ก็ไม่ได้มีคนเดียวในโลกแต่มันคือสิ่งที่คุณคิดกันไปเอง ไม่ได้แถนะคะ นั่นคือสิ่งที่ฉันอยากให้เป็น แล้วพวกคุณก็อยากให้เป็นกันเอง จะมานั่งบอกว่านาราแถ แถเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ได้บอกเลยว่าหนูรัตเป็นใครหม่อมดิวเป็นใครฉันเอาเซรั่มมาให้หม่อมรัตหม่อมดิวจบ ถึงอยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าผิดหวังในตัวไม่ต้องผิดหวังเลย เพราะทุกวันนี้เจอคนพิการก็ให้เงินเขาตลอด เพราะเขาเป็นคนที่น่าช่วยเหลือ แต่กับคนพิการบางคนน่ะ เขาแค่ กระดิกนิ้วเงินก็เข้าหาเขาแล้ว แล้วก็ฝากถึงสลิมนะคะเอาตรงปะ ดูแลตัวเองอะ ให้มันดีก่อนก่อนไปห่วงคนอื่นเขาอันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงนะ ตักน้ำเนี่ยแล้วดูตัวเองซิว่าอนาคตตัวเองไปถึงไหนแล้ว เขาไปถึงไหนแล้ว เขามีเงินมากมาย ไม่ต้องไปนั่งห่วงเขาเขาเคยห่วงตัวเองหรือเปล่าเขาก็ไม่เคยห่วงตัวเรา ถ้าเขาห่วงตัวเธอเนี่ย เธอต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอจะไม่นั่งมาใช้เฟซอวตารเขาต้องเป็นแบ็คให้เธอเขาจะต้องช่วยเหลือเธอให้เธอเนี่ยไม่หาเช้ากินค่ำเขาต้องมาเคนเงินเดือนให้เธอเธอแล้วค่อยมาปกป้องเขา
หนูเป็นตัวแทนของ Lazada ใช่ไหมคะ และ Lazada ประกาศแบนขอโทษออกมาเนี่ย สิ่งที่มันเผยแพร่ไปทั่วประเทศไทยอ่ะ หนูคนเดียวรับผิดชอบได้ใช่ไหม
ขออนุญาตรับหนังสือแทนบริษัท
ไม่ความจริงอ่ะ Lazada ต้องให้ความสำคัญกับพวกเราดิ
ขออนุญาตรับหนังสือ
พี่เข้าใจไง แต่ต้องมีคนที่ใหญ่กว่าหนูมารับหนังสือไง ถ้าถ้าถ้ามองว่าพวกพี่ไม่ไม่มีความสำคัญ พวกพี่ก็อยู่อย่างเงี้ย
ไม่ได้
หนูต้องให้คนที่มีความรับผิดชอบมากกว่าหนู เพราะว่าฝ่ายการตลาดฝ่ายบริหารต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันย่ำยีหัวใจคนไทย มันไม่ใช่แค่หนูคนเดียวค่ะ
ใครก็ไม่รู้อ่ะจะบอกตัวแทน
หนูจะมาบอกเป็นตัวแทน เดี๋ยวพี่ไปเอา จากฝ่ายประชาสัมพันธ์มาก็ได้
ขึ้นไปเลย
จริงไหม อย่างนี้หนูต้องให้คนที่มีความรับผิดชอบมากกว่าหนูค่ะ พี่เข้าใจนะพี่ของหนูเขาส่งหนูลงมา แต่หนูต้องบอกเขาว่าหนูไม่สามารถต้านแรงเสียดทานของสังคมได้ เพราะตอนนี้คนเขารอดูเราอยู่
แค่หนูนี่ไม่พอหรอกเขาก็ตัวแทนและตัวแทนอะไร
พี่รอได้พี่รอใหม่เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ยังไม่ส่ง
ยังไม่ส่งเพราะพี่เชื่อว่าหนูส่งก็เก็บใต้โต๊ะแน่นอน
ได้
เก็บหนังสือไม่ให้
โอ้บอกว่าจริงใจมากเลยลาซาด้าส่งไป
ความจริงใจยังไม่มีเลยแค่นี้ยังไม่มีเลยเอา ยอมไหม ยอมไหม ดังนั้นมันต้องเอาคนใหญ่กว่านี้ลงมารับ ความผิดพลาดมันต้องรับ เพราะว่าความผิดพลาดมันเกิดทั้งประเทศ มันไม่ใช่เกิดแค่ตรงนี้ มันต้องเอาคนที่ใหญ่กว่านี้ลงมารับผิดชอบ ถ้าเอาคนเล็กกว่านี้เรายอมไหม ยอมไหม
ตอนนี้นะคะน้องเขาก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่าไม่ขอโทษ ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอขอโทษค่ะ ฉันต้องการให้เธอชดใช้กรรมที่สำคัญฉันไม่ได้เป็นสลิ่มนะคะพูดตรงๆว่าฉันไม่ได้เป็นสลิ่ม ฉันคือคนที่ยืนสายกลางตลอด อะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดี
มึงจะไรคนไทยเขาไม่ให้อภัยมึงหรอก สารเลวแม่งแซะเก่งแซะสถาบันอีเหี้ยศัลยกรรมมาเป็นล้านแม่งสันดานสองสลึงส้นตีนอีเหี้ยย้อนเวลากลับไปได้ก็ยังจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ทำผิดและส้นตีนอะไร มึงไม่ผิดหรอกอีเหี้ย ผิดที่มึงออกมาแซะเนี่ย มึงไม่ผิดเลยอีส้นตีนคนไทยเขาโง่คนไทยเขาเป็นควายหรือไง ส้นตีนอีเหี้ยสารเลว เลวทั้งสารล่างเลวทั้งสามัญสำนึก อีเหี้ยลากแม่งคนไทยไม่มีใครเขายอมหรอกไม่มีใครให้อภัยหรอกกูคนนึงแหละไม่ให้อภัยมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมาแม่หรอกนะอีเหี้ย สารเลวเลวจริงๆ
คลิปนี้ฝากถึงอินรกนะที่ออกมาชี้แจงออกมาแถ เบตาดีนหกใส่อะนะ ไม่ต้องฝากถึงสลิมหรอกนะกูบอกให้เลยเรื่องที่มึงทำเนี่ยนะไม่ใช่สลิมก็เดือดร้อนเดือดร้อนหัวใจกูเนี่ยรอยัลลิส กูก็ทนกับพฤติกรรมมึงไม่ได้เหมือนกันหึ มึงสามตัวแถอะไรนักหนาเจตนามึงดูออก มึงยิ่งแถมึงยิ่งจนมุมกูบอกให้เลยมันอยู่ที่ใจอยู่ที่เจตนามันที่สามัญสำนึกมันอยู่ที่นรกขุมไหนที่ปล่อยมึงมาแค่นั้นแหละหึ มึงสามตัวมึงอะเจอกูพารากอนไหมกูเห็นชอบไปเดินแสดงนี่เอาไหมกูอยู่กรุงเทพเนี่ยเอาไหมเจอกันพารากอนหน่อยอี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 สามตัวนี้กูไม่ใช่สลิมกูเป็นรอยัลลิสเจอกับกูไหมพารากอนเนี่ย อืมกูก็อยากถามเหมือนกัน มึงจะแถไปถึงไหนกูก็อยากดูน้ำหน้ามึงเหมือนกันอีนรกหืมอีนรกอีปิว อืมอีหนูผีเจอกูไหมพารากอนเอาไหมเออ อีเวนแถจริงๆ
มึง ปกติยอด Lazada มันดีกว่านี้ และนี่วันที่ ห้าจุดห้า หกจุด ห้า คือยอดกูตกมากและกูแจกของเยอะมาก คือกูแจกทองแจกแบบสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะเพราะว่าแบบคือแค่ซื้อสี่ร้อยอะมึงเข้าใจปะแล้วก็ลุ้นแล้ว คือแต่ยอดขายตกมาก ก็เลยอยู่บ้านแล้วก็มานั่งดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะกูตกข่าวอะไรหรือเปล่า search เข้าไป โอ้ดราม่านาราแบนลาซาด้า my god แคมเปญกูค่ะ ทำแค่สองวันด้วยสบาย
ในเชิงงานวิเคราะห์คำพูดวาจาภาษาของเขานะครับคงเป็นคำตอบนะ ว่าเขายังคงไม่สำนึกนะครับเขายังคงเดินหน้าว่าจะทำหนักกว่าเดิมใช้คำพูดวาทกรรมสลิ่ม นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้น Lazada ก็ออกมายอมรับอย่างเป็นทางการไม่สนับสนุนแล้วก็เป็นเรื่องของความเรื่องของความร้ายแรงก็ใช้คำว่าร้ายแรง นะครับในขณะที่ นาราแคปกระเทยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ขอโทษนะจะ ดำเนินการหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแต่กลัวถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับซึ่ง Lazada ก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นการผิดร้ายแรง นะครับแล้วก็ไม่เหมาะสมแล้วก็ยอมรับว่าบริษัทไม่รอบคอบเรื่องนี้องค์กรที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างน้อยหกแห่ง นะครับก็มีการเคลื่อนไหวจะไปยื่นหนังสือให้กับลาให้กับ Lazada นะครับเพื่อที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะที่พี่ศรีสุวรรณจันยา นะครับก็ยืนยันฮะบอกว่าการกระทำของคนเหล่านี้เนี่ยนะครับมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็มีความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับก็จะไปร้องที่ปปท.ดำเนินการข้อข้อกล่าวหานะครับก็คือพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่และปอนะครับหนึ่งหนึ่งสองนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะจะไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีแน่นอน คือเชิงงานสังเคราะห์ในระยะแรกเรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ชัดมินเมนะครับว่าตกลงยังไงผิดหรือไม่ผิด นะครับตกลงมีเจตนาอย่างไรนะครับจะเข้าข่ายดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ นะครับรับผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่แต่ ตอนนี้นะครับคำพูดวาจาภาษา นะครับของเขาเนี่ยมันชัดเจน นะครับมันบอกถึงเจตนาชัดเจนว่าจะไม่หยุดจะทำมากกว่านี้ นะครับแล้วก็กลัวจะถูกดำเนินคดีด้วยซ้ำไป นั่นสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ย มันแสดงถึงเจตนา เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดไหมเรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าสุดท้าย Lazada ก็ต้องออกมาขอโทษนะครับบริษัทนะครับที่ดำเนินการเรื่องนี้ก็ออกมาขอโทษนะครับยอมรับผิดนะเป็นเอเจนซี่แต่อย่างไรก็ตามอยู่ที่บริษัทบริษัท นะครับ Lazada ก็บอกว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะครับแล้วก็ยืนยันว่าบริษัทตรวจสอบไม่รอบคอบ สิ่งที่ตามมาแล้วก็เห็นในโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีคนเลิกใช้ นะครับแอปพลิเคชันของ Lazada ไปนับแสนรายลูกค้ายกเลิกเป็นสมาชิกนับแสนรายนะครับผู้ค้าบน Lazada ปรากฏว่ายอดตกเป็นจำนวนมาก นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่น่าติดตาม นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของหลักกฎหมายเนี่ยเข้าองค์ประกอบความผิดไหมเข้าองค์ประกอบความผิดอย่างไรหลักกฎหมายสำคัญเลย ยึดหลักเจตนาสำคัญคำพูดวาจาภาษาของเขาเนี่ย มันแสดงถึงเจตนาในการกระทำความผิดหรือไม่ทำกระทำความผิดอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นคดีความแน่นอนนะฮะและดูว่า Lazada หลังจากที่มีการยอมรับว่าเป็นความผิดร้ายแรงจะทำอย่างไรต่อไปแต่จนถึงขณะนี้ นะครับประชาชนที่จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะครับก็ต่อต้าน Lazada ส่วนตัวบุคคลมีการจะไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับซึ่งมันคงไม่จบแค่นี้นะครับการที่ใช้คำพูดว่าสลิ่มสลิ่มคืออะไรก่อนนะอย่างที่ผมอธิบายหุ้นส่วนไว้สลิ่มคือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง นะครับที่รวมตัวกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับโดยมีหมอตุลหรือนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์มีการรวมกันทุกสีเพื่อต่อต้านกลุ่มม็อบล้มเจ้านะครับแล้วก็ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับตอนนั้นสมบัตินะก็มีการตั้งชื่อสมบัติแกนนำเสื้อแดงนะมีการตั้งชื่อกลุ่มคนพวกนี้ นะครับว่าเป็นสลิ่มเพราะมากันหลายสีตอนนั้นก็ไม่รู้จะตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรนะครับต่อมาก็ นักข่าวตั้งขึ้นมาว่าเป็นกลุ่มหลากสี สมบัติก็ไปตั้งว่าสลิ่มต่อมายุคม็อบสามนิ้วซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพิพากษาชัดเจนนะว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต่อต้านเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับก็แสดงชัดเจนว่าเป็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับแล้วก็ให้ดำเนินการดำเนินคดีกับกลุ่มองค์กรที่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้การใช้คำพูดวาจาภาษากล่าวหา กลุ่มคนที่ว่าเป็นสลิ่มสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มที่ใช้คำพูดวาจาภาษาเหล่านั้นเป็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับเข้าองค์ประกอบความผิดแล้วนะฮะสำหรับกลุ่มองค์กรตอนนี้ก็มีการไปยื่นยุบพรรคการเมือง มีการให้ไปดำเนินคดีกับ กลุ่มแกนนำ ที่โดนศาลรัฐธรรมนูญชี้นะว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้น่าติดตามนะครับว่าสุดท้ายปลายทาง กระเทยแคปกระเทยคนนี้ นะครับนาราคนนี้ จะรอดหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน
เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทย